สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็นานเลยครับไม่ได้อัดคลิป สำหรับแปลงนี้เป็นแปลง สิบ ไร่ครับ เป็นยูคา เค เจ็ด วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาก็จะครบ สาม ปีเต็ม ผมปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปีนี้ก็ หกสิบเจ็ด ก็ครบ สาม ปีเต็ม ยังไม่ได้ตัดครับ ก็คิดว่า ราคาก็เริ่มขยับขึ้นแล้วครับตอนนี้ แต่ว่า ก็ยัง สามารถ เอาไม้ไว้ได้อยู่ครับ เพื่อนก็จะเห็นครับตอนนี้เนื่องจากปีนี้ค่อนข้างจะแล้งจัด ต้นยูคาก็จะ ออกเป็นสีแดงๆนะครับ เนื่องจากแดดแรงอากาศร้อน ร้อนจัดมาก ก็ ฝนตกมาสองรอบแล้วครับ ก็เลยกลับบ้านมาดู ว่าฝนตก ยูคาก็ ก็โตพอประมาณครับ พอใช้ได้ ก็คิดว่า ถ้าตัดก็คงจะได้ เพราะว่าสวนใหญ่ตรงข้าม สวนผมเขาตัดไปแล้ว ตัดได้ก็ประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วมั้งเขา เนื่องจากของเขาเป็นต้น ต้นมันโต เพราะว่าเขาปลูก ในที่ที่เคยปลูกอ้อยมาก่อน ซึ่งที่ที่เคยปลูกอ้อยก็จะมีปุ๋ย เพราะฉะนั้นของผมเนี่ย ปลูก เป็นการโละตอออกนะครับ ซึ่งตอเนี่ยเนี่ยสามปีแล้วครับเพื่อนๆ สามปีก็ยังผุไม่หมดครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะผุบ้าง แต่ว่าก็ยังเหลือ เนื่องจากตอเก่าที่ ที่ตัดออกไปเนี่ย ตอนนี้ครับ มันหลายปี พอหลายปีครับ พอหลายปีขึ้น ตอมันก็จะรากมันก็จะเยอะ เพราะฉะนั้น การผุก่อนมันก็จะต้องใช้เวลาหน่อย ส่วนใหญ่ก็ คิดว่าน่าจะผุไปบ้างแล้ว อันนี้ครับครบสาม สามปีวันที่สิบห้า มันก็ฝากเพื่อนๆดู ถ้าใครเคยติดตามคลิปผมก็จะเห็นบรรยากาศนะครับ แปลงนี้ อันนี้ก็จะเป็นมันที่เพิ่งขุดออกไปครับ อันนี้ครับให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ มัน อันนี้อีกแปลงหนึ่งครับที่ผมพอดีพี่ชายเขา เขาปล่อยให้ประมาณ ห้าไร่ครับ สี่ไร่กว่าๆเกือบห้าไร่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปสั่งกล้าไว้ละ ผมจะมาลงแปลงนี้ ติดกันครับ แปลงนี้เนี่ยเพิ่งเอาหลักมาปัก ให้รถไถเขา รู้รู้ เขตนะครับ เดี๋ยวก็จะมา ลง เค เจ็ด ครับ สั่ง เค เจ็ด ไว้ครับ แปลงโน้นก็ ปลูกใหม่ครับ ได้ยังไม่ถึงปีครับ ส่วนแปลงถัดไปตรงโน้นก็เป็นแปลงของผมครับ สรุปแล้วแปลงนี้ก็รวมๆก็ สามสิบกว่า แต่ว่ามันเป็นไม้ที่ยัง คนละรุ่น เพราะนั้นก็พยายามจะทำให้มันเป็น รุ่นเดียวกันให้ได้ ถ้าถ้าตัดแล้วก็จะพยายามตัด ตัดให้มัน ใกล้เคียงกันให้มากที่สุด เพื่อที่ว่าเราจะทำให้มันเป็นแปลงใหญ่ครับ ก็ฝากเพื่อนๆดู ไม้ครบสามปีวันที่สิบห้าอีกประมาณสิบวันครับจะครบสามปี ก็ฝากเพื่อนๆดูครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ไม่ได้อัดอัดอัดคลิปนานนะครับ ครับผมครับครับ สวัสดีครับ